สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งชวนชมกระถาง อ่า ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ยี่สิบสาม นิ้ว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโบราณค่ะ ดอกสีชมพูนะคะ ดอกเล็กพวงพุ่ม
แม่ดูก่อน
อ่ะ ให้ชมก่อนตอนนี้สวยแล้วนะคะ ตอนนี้สวยแล
ว่าเขาหกห้าศูนย์
้ว <laughs> ญาญ่าขายกี่บาทเนี่ยค่ะ ดอกนะคะ จะเป็นดอกเล็กๆค่ะ ดอกเล็กพวงพุ่มนะคะ
ไม่ได้น่ะจะหายหกแล้วก็ศูนย์ศูนย์
<laughs> อ่า อันนี้
หกศูนย์ศูนย์
อันนี้ เหมือน เหมือนย้ายที่แล้ว อ่า อากาศได้ แสงได้นะคะ ก็ดอกเริ่มมาแบบคือเยอะมากๆค่ะ
นอน
เอามาชมความสวยรอบนี้ดอกมาเยอะมากๆค่ะ
ง่วงนอน
ดอกมาเยอะมาก อ่า ตัวนี้ก็ ถ้าวางสูงๆนะคะ วางสูงๆน้องจะสวยมาก วางสูงๆน้องจะสวยมาก ต้องวาง ต้องวางสูงๆนะคะ ต้องวางสูงๆ แบบนี้ต้องวางสูงๆ
แม่มันไปนะคะ
อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ไปได้ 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 อ่า ตัวนี้เปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย ค่าจะส่ง สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ค่าจะส่ง สองร้อยห้าสิบ อันนี้แทง แทงมาตามกิ่งนะคะ แทงมาตามกิ่ง ดอกเริ่มเป็นพวงพุ่มนะคะ ดอกเริ่มพวงพุ่มเยอะมากเลย เยอะจริงๆค่ะ รอบนี้ดอกมาเยอะเลย อ่า อยากให้เห็นความงามนะคะ อยากให้เห็นความงาม งามจริงค่ะ งามจริง กิ่งก้าน
ไปไปเลยจะไปนอนเนี่ย
อ่าแผ่ๆนะคะ สวยงามมากเลย
เลยอะไรนอนในห้องเนี่ย
กิ่งก้านแผ่ๆ สวยงามมาก
แม่
อ่า ใครสนใจนะคะ
นอนในห้องเป็นชั่วโมงในตอนมืดได้ไหม
อยากนอน ง่วงนอน เดี๋ยวรอก่อนลูก รอก่อนแป๊บนึง อ่า เดี๋ยวแม่ทำคลิปแป๊บนึง อ่า ใครสนใจก็โทรหาหนูได้นะคะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้าค่ะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้หนูทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ ปกติตัวนี้เปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ ก็พิเศษให้ พิเศษให้จริงๆค่ะ อ่า ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ หัวแบบนี้ หัวแบบนี้หายากอยู่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ไซส์ใหญ่สวย ดอกเริ่มมาเยอะมากๆค่ะ อ่า ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์
ไป
กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ
ไปหูถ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 ู